แม่คะ
เอาเอามันโยกงั้นเลยเหรอเอาหัวทิ่มเลยเหรอเอาโยกไงเอามันติดมันติด
โยกโยก
<laughs>
โอ้คน
เอ
เอาไงเอา
ยายโยก
้ยตาก็ออกตาก็ออกห่างมอไซค์หน่อยสิตาเอามอไซค์ออกไปหน่อยสิ
ไงเอาไง เอาไงเอาไงเอาไง พี่ตา
โอ้ย พ่อใจหลายครับ
แม่ หนูชอบหนูชอบมันจากที่เราแข่งลงมาเร็วเร็วๆอ่ะ
นี่ครับครับ ครับเอาห่างมอไซค์ก่อนติตา
นั่งดีๆ จับ
โอ้ยของมาเขาหัว
จับ เอาโยกโยกโยก
วันโยกเองพ่นเด้อโยกเองอันวะ เอ้ยหัวหล่อเอ้ย
มาตามพี่ตังแล้ว
พี่ตอมมั่งพี่ตอมมั่ง
เอ๊ะ นั่งสองได้ไหมครับนั่งสองได้ไหมลูก นั่งสองอ่ะนะหนู
นั่งสองนั่งสอง
ก็ให้หนูนั่งข้างหลังไงครับ
ไม่ไม่ไม่
ก็ให้น้อง
น้องจีโต๊ะกันที่
บอกให้ไอ้ไอ้ไอ้กระจับไปไง
มา
ก็นั่งคู่กันได้ไหม
เอา เร็วเร็ว
อ่ะเร็วๆครับ
โอ้ยอยากขึ้นมาว่า
อ่ะน้องนี่อยู่ อ่ะแล้วน้องรออยู่ไหมนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวผัดเป็นคนละที
อ่ะคนละทีอ่ะเร็วๆพี่ตอม
เอาไหนพี่ตอมแล้วพี่ตอมแล้ว
โอ้พี่ตอมต้องยืนได้แล้วนะครับ อ่ะพี่ตอมยืนต้องยืนได้แล้วนะลูกไม่ใช่น้องนะเนี่ยค่ะ เอาขาขึ้นก่อน
อุ้ย
เอาหนูหนูก็เอาขาน้องทับขาหนูสิลูก
น้องอึดอัด ไปให้น้องคนเดียวก็ได้
โอ้ยเรามันไปไม่ได้ลูกเอ้ยเอาคนเดียวที่ลูก โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เออหนูก็ยืนเหมือนพี่ตอม
ไปแล้วพี่ตอมไปแล้ว
ยืนนั่งอย่างนี้